มารับชมตลาดชากแง้ว EP 2 กันต่อครับผม มาเริ่มเลย
ร้านนี้ก็น่ากินว่ะ คืออยากกินหมดนะแต่ท้องเราเริ่มแบบ รับไม่ไหวอาจจะได้วนมากินอีกทีขากลับไม่อยากจะกินอะไรกับแม่
กินอะไรอ่ะ
ฮะ
จะดู
ไม่อยากได้ไข่ทรงเครื่องเอากี่ไม้อะแม่
มึงจะกินเปล่าล่ะ
กี่ไม้นะ
ลูกสาวซื้อ
ไม่ใหญ่โดนร้านนี้ ก็มาซื้อแกงขี้เหล็ก มากี่ทีก็ซื้อทุกรอบนะฮะร้านนี้ นี่นะ ตลาดจีนซากแง้วร้านนี้เลย ส้มชอบมาก เอา ถุงเท่าไหร่นะ โอ้ถุงใหญ่มาก
แม่ขาหมูต้มถั่วป่ะ แกไม่เอา
ทำไมรอบที่แล้วเขาไม่ได้กินวะ กินหมดเลยเหรอ วันเดียวนะ
เรามีกระทงเงินกระทงทอง
เวียนลากรอบตลาด50 บาท โอ้ร้านนี้น่าสนใจว่ะแต่ขนมเบื้องยวน เอาไหมแม่ ขนมเบื้องยวนเหรอ50 บาท เอาต้มปลาก่อน เอาทองที่ไหนมากินก่อน แตงหิวอยู่เปล่า แตงอยากกินอยู่ไหม
กินอะไรอ่ะ
ข้าว
ยังอยากกินอยู่
สายไหมทอด โอ้โหน่ากิน พอเย็นๆแล้วมันดูดีขึ้นนะบรรยากาศ เย็นๆแล้วบรรยากาศดีจงแต่ร้านนี้แบบจีนโบราณจริงๆ มันโถ อะไรนะอันนี้เมื่อกี้ที่ถ่าย ใบละ 3,000 โอ้โห บอกว่าเป็นของโบราณ100 กว่าปี ไม่ใหญ่มาแวะร้านต้นไม้เดี๋ยว ไม่ใหญ่ชอบร้านนี้เนาะ รอบที่แล้วได้ต้นเนี่ย
แก้วสารพัดนึกค่ะแก้วสารพัดนึก 100ค่ะต้นละ100 บาท ก็ถามผมอีกแล้วคนปลูกเหรอ
และทั้งหมดนี่ก็คือตลาดจีนซากแง้วพัทยานะฮะ แม่ได้น้ำพริกตรงนี้
สองกล่อง
กำลังอร่อย นี่คุณยาย89
ยกมันออกไป สองใบดูว่าจะแดงไหนจะตายไป
เขาให้ทำอะไร
ไปเล่นกับเขา
เล่นกับเขาเหรอแล้วอยู่กับพระเอกด้วยเขาให้เป็นนางเอกหรือเปล่า นะ
ไม่อยากกินได้นะ
กินได้เฉยเผ็ดด้วยนะ
หรอเคยชิมแล้วเหรอ
เขาเห็นพริก เอาสั่งกลับบ้านสักชิ้นนึงไหมแม่
คุณยายทำข้าวหลามเองเผาเอง
เผ็ด แต่สู้ เฮ้ยแสดงว่าอร่อยแสดงว่าเขาทำอร่อย อันเนี้ยค่ะถ้าไม่อร่อยแล้วเผ็ดแกไม่เอาแล้วแกวางแล้ว
อร่อยฉันกินอยู่ประจำไม่รู้ขายหมดเลยได้หมูก็ซื้อหมด ได้ข้างหลังนะฉันจะกลับไปอยู่บ้านขายได้พัน 4,000 2,500 ก็2,000นะ ถึงจะไม่สวยนะ แล้วก็ยายอะนะ ไอ้ทองมันมาทองมัน3 โล 7 โลเจ้ายังอยู่นะ ฉันแต่ง 2,500ไม่ใช่
เส้นนี้เหรอ
2,500 คุยคันที่ตอดเนี่ย
<laughs>
แค่นี้ยังอยู่สาวสมัยนี้สู้เราไม่ได้เราไม่ นี่จะไปทางไหนเลยเธอ
อ่ะ
ไปก็ไปถึง
ทองบาทหนึ่ง300
อ๋อ
กว่าบาท
อ๋อ
ลุงก็ อะไรอะปากบานเลย
<laughs>
อ้าวแม่ฟันไม่มีอันนี้ ฉันเหลือ
โอ้
โชว์ฟันแล้ว
8 9 4 8 4 8
85กับ89
8 4 ทีเดียวพอยังแค่นี้
ปีกระต่าย
ก็ออกรายการแต่งตัวเด็กตัวเด็ก
เออ
ตัวเด็ก ฉันเกิด7 ปี ยังงงเลย งง
ไปอยู่แล้ว
ตายหาไปแล้วเยอะยังอยู่ เดี๋ยวเอาลง
ไปแล้วกลับบ้านกันแล้วครับ เราขุมทรัพย์นะฮะ ซอสพริกในตำนานอันนี้อร่อยมากซอสพริกโกศล โอ้ หอยทอด นะคนยืนเคารพธงชาติกัน ตกเย็น6 โมงกว่าๆเคารพธงชาติเรียบร้อยบรรยากาศดีมาก ไฟเริ่มเปิดนะฮะ ของเพียบเลย สรุปไม่อยากได้ต้นไม้
ครั้งที่แล้วแม่ซื้อไอ้ต้นสีแดงเนี้ยแม่ยังไม่เอาลงดินเลย
ใส่กระถางไว้ ใส่กระถาง
ก็แม่ถือกระถางมาไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าอ่ะ
ได้ต้นอะไรเนี่ย
เขาเรียกอะไรเงินอะไรอ๋ออะไรสารพัดนึก
สารพัดนึก
แก้วสารพัดนึก
ใบเงิน
ตรงนั้นหลายๆ
เดินกลับแล้ว อะไรไม่อยากจะเอาถ้วยชามอีกแล้วเหรอ
เราแก้ว
ชอบถ้วยชามมาก ซื้อถ้วยชามไป500เมื่อกี้เราจะเอาเพิ่มอีกนะ ร้านนี้เคยออกครัวคุณต่อยนะบ๊ะจ่าง สองคน ความร้านทำดีมาก แล้วเราก็เดินต่อไป คนเริ่มเยอะอ่ะที่ขนมร้านเนี้ยน่ากินหลายอย่างเลย
เอาไหมล่ะ
เลย
ที่รักอยากกินอะไร
เอาว่าเขาจะกินบัวลอย นี่อะไรอ่ะ อ้าว ไม่มีบัวลอย ถ้าเป็นเราเห็นคองแคงเป็นบัวลอย มันไม่ใช่บัวลอยเว้ยส้มมันเป็นคองแคงกะทิ
บัวลอยเขาเห็นอยู่ตรง
เหรอเนี่ยได้ต้นไม้ทุกรอบ ไม่ดังไม่ใช่เหรอ
ก็สีส้มเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน
เออ เราชั่งน้ำหนัก พวงนะ เหนื่อยแล้วสิ
ปวดหลัง
อันนี้อะไรไม่ใหญ่เอาป่ะ น้ำพริกกากหมูโบราณ
มองหน้าเหมือนกัน
ว่าเราต้องโดนร้านนี้นะครับส้ม
มันสดก็ร้าน
สมุนไพรโบราณเขามีแบงค์ร้อยนะ
เอาอยากลองกินจับเลี้ยง
จับเลี้ยง แก้วเท่าไหร่ครับ ไม่หวานมากใช่ไหม โอ้ไม่มีน้ำตาลเลย
จับเลี้ยงเขาหวานอยู่แล้ว
เหรอ โอ้น่ากิน
อย่าเดิน
แม่ยายเดี๋ยวได้จานอีกอย่าไป <laughs> เป็นไงบ้าง
หวาน
หวานธรรมชาติเหรอโอ้ หอมชื่นใจ หวานอะไรไม่รู้ เหมือนหวานแบบหญ้าหวานอะเหมือนหวานแบบนั้น หวานทั้งกล้วยคือหวานอ๋อ
จนกระทั่งความเจริญเข้ามานะครับอันนี้ก็
โอ้ กุ้ยช่ายทอดน่ากิน บอกไม้ไผ่ดูดีมาก ป้องกัน
ใช้ไม่จริง
เออ แม่ไปใช้ผิดประเภทนะ
เนี่ยแม่เอาไว้เวลาแม่เข้าสวนไง
ไม่ใหญ่สนใจอันนี้
เดี๋ยวให้ป้าจะเลือกเอา
<laughs>
อันนี้มันจะกินลำบากดิเวลาเข้าสวนอ่ะ
ไอ้ร้านน้ำตาลสด
60 บาทจ้า
โอ้
เอาเลย
ตาลสดนะครับ จะซื้อแต่กระบอกอย่างเดียวแล้วเนี่ยแถมน้ำ <laughs> เป็นไงบ้าง สภาพ
ไม่เอาแล้วแบบเขาโผล่เหนื่อยมากเลย เดินไม่ไหวแล้วแม่
ไม่หาอะไรกินร้อนๆหน่อยเหรอ <laughs>